ที่ตลกมากคือคนจำนวนมากที่มาโจมตีเรื่องนี้นะ กลับเป็นคนที่สนับสนุนการรัฐประหารมาก่อน คือสิ่งที่มันผิดกว่าในเชิงหลักการระบอบประชาธิปไตยคุณยอมรับได้มาแล้วเนี่ยโอเคคุณยอมรับได้คุณยอมรับไปแต่พอในภายหลังคุณกลับมาโจมตีสิ่งที่มันไม่ได้ขัดหลักการอ่ะอันนี้บอกว่าแปลก เนอะแต่ว่าหลังๆที่แปลกไปกว่านั้นก็คือว่า คนจากพรรคการเมืองในฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยเองกลับเอาประเด็นนี้มาโจมตีทั้งที่เหมือนกับแกล้งลืมไปว่าการที่คนเหล่านั้นที่เป็นเครือญาติเขาเนี่ยต้องออกจากพื้นที่ทางการเมืองไปเนี่ยด้วยการถูกตัดสิทธิ์หรือโดนอะไรก็ตามอ่ะที่มันไม่ใช่ครรลองประชาธิปไตยอ่ะ เขาไม่ควรออกไปตั้งแต่ต้น การที่คุณอุ๊งอิ๊งมานั่ง ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีวันเนี้ยแล้วใครจะบอกว่าเขาสืบสันดานมาเนี่ย คุณลืมคิดย้อนกลับไปหรือเปล่า ว่า คุณทักษิณควรออกจากสนามนี้ตั้งแต่ต้นไหม ใช่ไหมเขาออกจากสนามนี้ด้วยการรัฐประหารแล้วก็โดนคดีความที่ตั้งขึ้นหลังจากนั้นถูกไหมคือถ้าตามครรลองปกติ ญาติพี่น้องลูกหลานเขาก็ไม่ต้องมานั่งตรงนี้หรอกแต่เมื่อคุณเอาตัวจริงออกไปไง มันก็เลยมีคนอื่นๆสืบทอดเรื่อยมาแล้วตอนนี้มันก็ลาม ไปที่คุณชาดาแล้วมันจะลามไปที่ใครต่อ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องมาด้อยค่ากันรัฐมนตรีคนนอกเนี่ยกฎหมายเปิดช่องให้มีได้นะคะคราวนี้คนที่เขานอมิเนตกันเนี่ยเขาเป็นใครส่วนใหญ่เขาก็เป็นสสใช่ไหมก็คือนักการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งมาบางคนเนี่ยต้องออกจากตำแหน่งนั้นไปด้วยเหตุผลที่ไม่ใช่เหตุผลประชาธิปไตยอ่ะ เขาไม่ได้แพ้การเลือกตั้งเราต้องออกไป เขาไม่ได้มีคดีอะไรที่ทำให้เขาติดคุกแต่อยู่ๆเขาต้องออกไปเนี่ยไอ้สิทธิ์ของเขาที่มันเคยมีอยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ยถ้าเขาอยากจะนอมิเนตคนอื่นที่เขาคิดว่ามีคุณสมบัติและทำได้ไม่น้อยไปกว่าเขาเนี่ย มันเป็นความชอบธรรมที่จะทำนะ คือกฎหมายเปิดช่องให้ทำแน่นอนแต่เมื่อมาคิดถึงเรื่องหลักการประชาธิปไตยเนี่ยในบริบทที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้เสียเลยนะคะ แต่ละคนเนี่ยต่อให้เขาเอาคนอื่นในครอบครัวลงสมัครรับเลือกตั้งแทนเขาในเขตของเขาเนี่ย เขาก็ได้อยู่แล้วเพราะเขานับถือกันทั้งครอบครัวยกตัวอย่างคุณชาดาเงี้ย คุณชาดาที่อุทัยธานีเนี่ย คือเอาใครนามสกุลไทยเศรษฐ์ลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตนั้นเขาก็ได้ เพราะว่า ในพื้นที่นั้นมันคือพื้นที่ของเขาคนที่เขานับหน้าถือตากันเนี่ยเขานับถือกันทางตระกูลถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาแสดงสปิริตถอนชื่อตัวเองออกทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยนะ แล้วเขารู้สึกว่าอ่ะลูกเขาก็โปรไฟล์เหมาะสมมีคุณสมบัติการศึกษาดีมีประสบการณ์ทำงานการเมืองช่วยเขามาตลอดเนี่ยแล้วจะมานั่งแทนเขาเนี่ยโบไม่ได้รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่จะต้องมาโจมตีกันโดยเฉพาะโจมตีนักการเมืองที่เขาก็เพิ่งที่จะเข้ามารับตำแหน่งยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยคนจำนวนมากในสภาเนี่ย เขาก็มาจากครอบครัวนักการเมืองนั่นแหละเขามาจากครอบครัวนักการเมืองไงเขาถึงได้ใกล้ชิดกับการเมืองแล้วก็มีความรู้สึกอยากจะเข้ามาทำงานการเมือง ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องผิดที่ใครจะเข้ามาเพราะว่าครอบครัวเขาเป็นนักการเมืองมาก่อนพ่อเขาเป็นสสมาก่อนลูกก็มาเป็นสสต่อแล้วลูกก็มาเป็นรัฐมนตรีต่อ มันไม่ได้ผิด ตราบใดที่ ต้นทางมันมาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วถ้าสมมุติเขามีการ nominate ชื่อการให้คนนี้ดำรงตำแหน่งแล้วก็เฮ้ยดูนามสกุลเดียวกันแล้วเราอาจจะรู้สึกแปลกๆในฐานะคนเมืองอย่างเงี้ยนะ ถามว่าสุดท้ายเขาจะไปถูกตัดสินที่ไหนเขาจะไปถูกตัดสินในสนามเลือกตั้งหน้า ถ้าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคนในพื้นที่เขาไม่ชอบเขาก็ไม่ได้รับการรับเลือก แต่ถ้าเกิดว่าคนในพื้นที่เขาโอเคเขาเลือกเข้ามาใหม่ นี่คือสิ่งที่ proof ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้ผิดต่อประชาชน คืออย่าไป มุ่งหมายที่จะโจมตีกันทางการเมืองซะจนขาดความละเอียดอ่อนที่จะมองเข้าไปจริงๆว่าสุดท้ายสิ่งนี้มันผิดหลักการประชาธิปไตยหรือเปล่ามันไม่ผิด